กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะ ทางพลตรีจำลองศรีเมืองก็ได้เดินทางไปยื่นเรื่องต่อศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งนะคะ เพื่อให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนการเลือกตั้งสสเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา เนื่องจากเห็นว่าไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญค่ะ พลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งในคดีพิพาทเกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยขอให้ศาลฎีกาเพิกถอนการเลือกตั้งสสเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา กรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตทั้ง ห้า คน จัดให้มีการเลือกตั้งที่ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ เป็นเหตุให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่า สอง ล้านคนได้รับความเสียหายไม่สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ อันเนื่องมาจากการวินิจฉัยตามอำนาจหน้าที่ของกกตทั้ง ห้า คน และที่สำคัญพลตรีจำลองในฐานะผู้ร้องยังไม่มีช่องทางอื่นในการคืนสิทธิการเลือกตั้ง จึงเห็นว่าการวินิจฉัยของกกตไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ จึงขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม รวมทั้งให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ค่ะ